คนไกลอายบ่ใย
เอาได้ไป
ดี
สวัสดีจ้าพี่น้องมาได้พี่น้องมาขี่วิบากได้จ้า
ถนนหมายเลข 24บ่มีรถอายผ่านมา
วิบากวิบาก อยู่โรงเรียนบ้านกุยบัวของเราจ้ามื้อนี้
รอยของนางยังฝังใจอยู
ร่วมกิจกรรม แข่งวิบากพี่น้องมื้อนี้เตรียมสถานที่เตรียมงานจ้าอยู่โรงเรียน่ บ้านกุยบัวของเรานะจ้าเนาะ
ร้านข้าวขาหมู
มื้ออื่นก็เป็นมื้อแข่งจ้า
ข้างทางเคยนั่งมองตา
เตรียมไปเตรียมหยังไว้บักหลายที่สถานที่เต้นบักหลายพี่น้อง
เข้ามุมทุกครั้ง
เนี่ยเขาจะเก็บเบิ่ง
เคยค้างนั่งรอทุกท่า
คนก็หลายหลายเด้อพี่น้องคนมาเบิ่งหลายหลายจ้าหลาย
เกือบปีแล้วอายก็มา นั่งกอดสัญญาเหงา
ไก่ว่าไปดี
ใจ
บ่
เป็นจังใด
เนี่ยเสียงเพลงคนก็หลายพี่น้องมากินตำหุ่งมากินข้าวปลาพร้อมพี่น้อง
หรืออายมีใครครอบครอง
เพื่อนยังเป็นมือซ้อมแม่จ้า
น้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอ
บ่
เอาวะ
คืออาย
เกี่ยวที่เตี๋ย
รถข้าวขาหมู คงสู้
ลองเลย
ย่อบ่ได้ ถูกสาวอุบลทิ้งใจ
ไปถ่ายใกล้ๆให้มันเห็น
หรืออายจึงเลยใจดำ วอนหนทางเส้นทางสอง
บ่สตาร์ทขา
ตั้งเลยนะคะ
ดี
ตั้งขา
หวนคืนมาทวนความจำ
นี่เราไปตั้งที่ก็ว่าเราติดเลยไป
บ่
เราไปกันเราไปกันเราไป
รอบแบบ